โอเค มาแล้วครับ ใหญ่ๆครับ ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ปานกลางนะ โอเคครับ ตัวอะไรเอ่ย อันนี้คือตัวอะไร ใหม่จากรถสดจากทะเลครับ หมึกใหญ่หมึกใหญ่ มาแล้วครับผมตัวที่3ของผมวันนี้ครับ สุดยอดครับ ไหนไหนดูดิหันข้างสิ โอ้โหใหญ่ครับใหญ่จริงๆครับโอ้โห
บอกแล้วครับ
ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับ
เดี๋ยวเพื่อนเลยครับ
ใหญ่มากโอ้
เดี๋ยวไปเอาอีกคู่มันเลยคู่มัน
สุดยอดครับผม
ขวดน้ำไหม
ใหญ่มากครับใหญ่มากครับ ดูมือครับ ดูไซส์ครับโอ้โห ที่สุดแล้วครับวันนี้ สุดยอดครับสุดยอด
นี่ก็ไม่เล็กตัวแรกนะนี่
ไม่เล็กครับคิดว่าใหญ่มากแล้วนี่ตัวนี้ก็ใหญ่ สองตัวนี้สุดยอดเลยครับ ยอด วันนี้ได้7ครับคนเดียวครับ แต่ว่าไอตัวใหญ่สุดนี่น้องเป็นคนได้เนี่ยใหญ่สุดครับน้องชายคนแรก ตัวกันครับ โอ้ใหญ่ครับดูไปเทียบขา ใหญ่มาก โอเค โอ้ สุดยอดครับวันนี้เต็มเข่ง ดูฮะดูแล้วกันฮะโอ้โห
เดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักรวมดูนะ
ดูครับเต็มครับเต็มตะกร้าครับมาแล้วนะฮะ ตัวเล็กหลุดได้ตัวใหญ่ก็ไม่เป็นไรเสียดายยิ่งหาย หมึกใหญ่ โอเค